โอ้สีแบบจี๊ดสะใจ ป๊าป๊าก็ชิมไหม กลัว <laughs> หวานแอปเปิ้ล หวานแอปเปิ้ลมะนาวเป็นชิ้นนะคะ ตำผลไม้ พี่นุช ดูสิ สองคำเหงื่อแตกอะ ชิมไหม เอาไหม